จุดนี้ติดตามผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันเทควันโดยุวชน ชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันที่สองวันนี้มีลงสนาม สี่ คนติดตามรายงานจากคุณเจษฎาเถินเฉยครับ
สี่จอมเตะยุวชนไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ ยู เอ อี โดยผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ทั้งหมดครับ ศึกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกฟูเจราเวิลด์เทควันโดคาเดตแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ที่ซาเยสสปอร์ตคอมเพล็กซ์เมืองฟูเจราสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันที่สองจอมเตะรุ่นจิ๋วยุวชนไทยลงสนาม สี่ คนได้แก่น้องฮีโร่ปารมีชมพูวงศ์ในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมชาย น้องเสือภควัฒน์ไทยอุดมในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมชาย น้องข้าวหอมที่พานันเอี่ยมสะอาดในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมหญิง และน้องโพรีอึนโพรีโช ลูกครึ่งไทยเกาหลีในรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิง ไปเริ่มที่รุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมหญิง มีนักกีฬาแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน น้องข้าวหอมที่พานันเอี่ยมสะอาดเกาะสีแดงออกสตาร์ทจากรอบแรกหรือว่ารอบ หกสิบสี่ คนสุดท้าย พบกับต้นตำรับนักกีฬาจากเกาหลีใต้ ชอยโซยุน รูปเกมค่อนข้างสนุก น้องข้าวหอมที่พานันเป็นฝ่ายเดินหน้าชิงทำคะแนนก่อน ทำให้เอาชนะไป สองต่อศูนย์ ยก สิบสี่ต่อแปด และยกที่สองเอาสกอร์ สิบหกต่อสาม คะแนน เข้ารอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย ไปเจอกับเฉินยีเจินจากไต้หวัน ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายปรากฏว่าน้องข้าวหอมยังคงยอดเยี่ยม ไล่เตะทำคะแนนเอาชนะไปได้อีก สองต่อศูนย์ ยก สิบเอ็ดต่อสอง และ เจ็ดต่อศูนย์ เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จโดยจะไปพบกับซารีนากอบานีจากอิหร่าน ส่วนในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมชายมีนักกีฬา สี่สิบเจ็ด คน ฮีโร่ปารมีชมพูวงศ์ในเกาะสีแดง ออกสตาร์ทจากรอบแรกหรือว่ารอบ หกสิบสี่ คนสุดท้ายเช่นกัน พบกับคริสโตเฟอร์เมนอสจากกรีซ ปรากฏว่าจอมเตะยุวชนไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเดินหน้าออกอาวุธทำคะแนนเอาชนะไป สองต่อศูนย์ ยก แบบเอาสกอร์ทั้งสองยก ยี่สิบสองต่อสิบ และ สิบสี่ต่อหนึ่ง เข้ารอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายไปเจอกับออสเซนฮาฟาสจากสวิตเซอร์แลนด์ รอบนี้น้องฮีโร่ปารมีมาในเกาะสีแดงยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เอาชนะคู่แข่งไป สองต่อศูนย์ ยก สิบสี่ต่อเก้า และยกที่สองเอาสกอร์ สิบเก้าต่อหก ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายไปพบกับมิชานลูตอนสกี้จากสาธารณรัฐเช็ก ไปต่อที่รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมชายมีนักกีฬา สี่สิบสอง คน น้องเสือภควัฒน์ไทยอุดมได้ออกสตาร์ทจากรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย พบกับนักกีฬาเจ้าภาพ โอมาอาลีอาจิมาสกี น้องเสือภควัฒน์เดินหน้าออกอาวุธใส่ทันที ทำแต้มเอาชนะไปขาดลอย สองต่อศูนย์ ยก เอาสกอร์ทั้งสองยก สิบสี่ต่อสอง และ สิบหกต่อสี่ เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ ไปปิดท้ายที่รุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิง มีนักกีฬา สามสิบเจ็ด คน น้องโพลีอึนโพริโช ลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้ ออกสตาร์ทจากรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย มาพบกับมาริอา เอดูอาดาซินวาจากบราซิล ยกแรกลูกเกมค่อนข้างอึดอัด น้องโพลีแพ้ไปก่อน สี่ต่อห้า คะแนน หลังจากนั้นจอมเตะลูกครึ่งไทยเกาหลีเร่งฟอร์มเก่ง ออกอาวุธใส่อยู่ฝ่ายเดียว แซงเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง ยก สี่ต่อห้า สิบเอ็ดต่อห้า และ ห้าต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้เช่นกัน นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์